สวัสดีครับ จากคลิปนี้ก็จะพาท่านผู้ชมมาชมวัวสวยๆครับ นี่ครับ ในคอกนี้จะมีสายเนื้อ นี่เป็นกำแพงแสนเหรอ ใช่ไหมครับ ผมก็ไอพันธุ์นี้ไม่รู้เหมือนกัน เหมือนเล่ออกกำแพงแสนเนาะเนี่ย
อันนี้นี่ แม่มันก็
เป็น
ค่อนข้างติด
ครับ
ไทยติดบามันแน่เลยมัน แม่มันแต่ก่อนแม่มันเป็นบามันบ้านมาผสม
อ๋อเป็นลูกผสม นะด้วยตัวลูกผสมเล่โอ้สวยมากครับดูครับ
มาผสมกับหมอหนุ่มนี่ละผสม
ไอตัวนี้ท้องหรือยังครับนี่
บ่ท่านมั่นใจนี่เดี๋ยวพอพันธุ์มันนี่เดี๋ยวนี่เจ้าของพอพันธุ์
ติดแล้ว
อ๋อไอตัวนั้นมาทับไอตัวนี้
อืม
นี่เจ้าของพอพันธุ์
อ๋อ โอ้แต่ตัวนี้สวยสวยมากเลยอะ
ติดแล้ว
โอ้มีแต่
นี่เขาจะลงนายก นี่คือรู้ขาวที่ขาว
โอ้
นี่
รู้
ใครบอก
ไอตัว
ไอ้ มัน มันตีหมอนก็ เขาต้องช่วย
นี้มันกี่ปีแล้วนี่
บ้านเราเลย เรา
มันก็อยู่ประมาณ3 ปี
ผมให้เขาคุยกัน
อ๋อสามปีแต่ยังไม่ได้ทับ
3 ปีเสร็จๆนี่แหละเพราะว่า น้องมัน
โอ้ขา
ขาโอ้
ทุกอยู่
มันง่วงบ่ได้อย่างจะเทียนเนาะ
ขาตะคิว
ไอตัวสีขาวนี่ผสมตัวไหนไหมโอ้มีแต่อ้วนๆเลยเนาะ ใส่หัวหารบ่
ก็ใส่เนี่ย
ไม่ได้ครับ
โอ้ โอ้ไอชาโลเล่นะมีแต่เล่สายเนื้อเลย ส่วนมากชาโลเล่มีแต่เล่นแต่แถวไอสุรินทร์เนาะเยอะ สายเนื้อเลย ดูครับดูสวยๆครับ นี่ขอโชว์ก่อนนะครับอันนี้น่าจะท้องแล้วดูคาบมัน ขุ่นๆน่าจะท้องแล้ว ดูครับโอ้ ตัวนี้
อ๋อยังไม่ถึงเดือนเลย
สวยสวยมาก
ยัง
เขาคอยนั่น
ตอนนี้ไอตัวนี้ผสมเจ้าหมูทองไว้นะครับดูครับ โอ้อันนี้นางเอกประจำคอกเลยเนี่ย
โอ้ ร้านค้าไปจับก่อนเนาะ
ร้านค้าไหน
นิ้ว
อ๋อโอ้แม่พูดน่ะ ถ้าไปโดนแล้วแม่น่ะมันติดแล้ว
ติดแล้ว
ติดไปโดนแล้วมันได้2 เดือนแล้ว
โอ้ตัวนี้ก็ท้อง ไกลแล้วนี่น่าจะ7 เดือนแล้วนี่
นี่หลายเดือนแล้วนี่
อันนี้ผสมตัวไหนไว้ครับนี่
อันนี้ก็ผสมหมอหนุ่ม
อ๋อหมอหนุ่ม ใส่บามันเหรอหรือชาโลเล่
จากเพราะว่าลูกชายเป็นผู้
อ๋อ
อันให้เขาทับให้พอไปอยู่บ่ฮู้
เราเป็นผู้ดูแล
เขาก็
<laughs> ลูกชาย
ย่ำงัวขึ้นจังซี่ก็โทรบอกเขาเขาก็บอกหมอหนุ่มมาทับให้นะ
อ๋อ อ๋อ
ใบยังอยู่นะมัน
ไอ้ฝั่งนี้คือไซส์ขุน
อันนี้ก็แยกออกจากหมูนี่แหละหมูอัน
อ๋อ มาจากนี้
แยกออกเพราะมันสิแยกนมมันสิก็คันเอาอยู่นะแม่มันก็แม่มันจ้อยโพดนะ ก็เลยแยกออกมาไว้ที่ให้มัน นั่น
ดูครับ
หมู่นั้นมันเป็นใส่ปีกาย
เนี่ยขุนแน่นๆเลยดิ <laughs> ถ้าเลี้ยงวัวขุนอ่ะดีกว่า ได้อย่างเดียว
แต่ทุกปีก็เลี้ยงงัวขุนนั่นละบัดนี้ลูกชายมันมานี่ก็เลยพอหมูงัวขุนตะกี้ก็ ตัวละ 60,000 70,000 เนาะแม่นบ่ล่ะ
นั่นแหละขุนอาจจะเร็วกว่า
ขายก็ ปีกายปีก้อนนี่
นั่นแหละ แต่วัวขุนกับวัวพ่อพันธุ์นี่จะทำเงินเร็ว ทำแม่พันธุ์นี่ก็ อยู่ในคอกเลยแต่นานๆทีก็ดีเหมือนกัน
ก็ งั้นลูกชายมันก็ตอนแรกมันก็ซื้อแม่มันมาสามแม่มันก็เลี้ยงไปเลี้ยงมาก็จน
ดูครับ เต็มคอก เห็นนี่ตะทมอยู่หาไซส์ขุนอยู่ เพราะว่า ไซส์ขุนพวกตัวผู้ขนาดนี้แหละ
อันนี้ว่าขายหรอก
ทุกวันนี้น่าจะกิโลละ89ไม่ถึง90
ตอนขุนขายตอนนั้นมันได้กิโลละ105 บาท
บอกสูงสุดถึง110เนี่ย
มันได้ขายละ105 บาท
105 บาทคือว่าชั่งกิโลเลยอ่ะ
ทั้งกิโลเลย
นี่แบบนั้นแหละมันเร็วคุณแป๊บเดียว
มันก็แล้วแต่เขาซื้องัวขนาดใด ซื้องัวตัวละ300 กว่าโล400 โล เอามาขุน
คุณประมาณกี่เดือนห้า
ประมาณ3 เดือนขึ้นไปแล้วแต่เขาสิให้กิน
สามโอ้ 3 เดือนนี้คืออัดเต็มที่เลย
ถ้า3 เดือนต้องอัดหัวอาหารอย่างหนัก ถ้าเลี้ยง5 เดือน6 เดือนก็
น่าจะไอหักค่าใช้จ่ายก็เหลือเยอะเหมือนกันเนาะ หักค่าหัวอาหารหักค่านู่นค่านี่
มันก็ถ้าสมมติว่าเขาเลี้ยง ประมาณ4 เดือนถึง5 เดือนนี่ เขาก็ขายสมมติเขาซื้อมา40,000เขาก็ได้ขาย70,000 กว่า
หักค่าหัวอาหารเหลือประมาณ20,000
บัดไปหักค่าหัวอาหารอีกก็ประมาณ
ตัวละ20,000
30 ถุง ถุงละ200 กว่าบาท
ถุงละ230 ถุง
ก็6-7 พัน
6,000 7,000เอาเบ็ดเสร็จก็ตีไปเลยตัวละ10,000ขายได้70,000ก็ เหลือ 2-3 หมื่น
ถ้าเขาเลี้ยงมันต้องเลี้ยงอย่างที่ไร6 ตัว
มันจะคุ้ม
มันยังสิคุ้ม
6 ตัว
อันนี้นี่มึงมี ยาสบายเลยแต่ก่อนซื้อเลยแต่ว่าโคตรเขา
โอ้แต่ก่อนก็ซื้อข้าวโพด
นี่ครับ
หมดเป็นล้านๆพู้นแหล้ว
ก่อนมาซื้อกากโพดเขาสั่งเอากากโพดมานี่มันปลูกโพด
ท่านใดที่เข้ามาแล้วก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับช่อง
ปลูก ยาอะไรเอง
JK เกษตรฟาร์มนะครับ
ปลูกยาอะไรเองสบายเลย
จากคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้สวัสดีครับ
นี่ก็เลยว่ามันหลายพอก็